สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาพูดคุยในเรื่องของแบตเตอรี่ นะครับที่เป็น เอ็น เอ็ม ซี นะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้พูดถึงตัวที่เป็น เอ็น เอ็ม ซี ที่เป็นแบบเซลล์แบบนี้มาเลยสักครั้งนะครับ ก็วันนี้มาพูดถึงนิดนึง นะฮะตอนนี้ผมประกอบเสร็จแล้วนะครับ ตอนแรกว่าจะถ่ายตอนตอนประกอบนี่แหละนะครับ ก็ยังไม่ได้ถ่าย นะครับ ก็เลยมาถ่ายตอนประกอบเสร็จนะครับ มาอธิบายนิดเดียวนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมนะฮะเนี่ยผมลืมแล้วเนี่ย นะครับ นาฬิกา แล้วก็แหวนนะครับมันผมมีร่องรอยอยู่นะครับที่ที่โดน spark ไปนะครับ เป็นร่องรอยที่ น่าจดจำมากนะครับ แหวนด้วยนะครับ ผมก็มีเหมือนกันนะครับ ร้อนมากนะครับ เพราะว่าในขณะที่เราประกอบเนี่ยนะครับ มันมาโดนกันอย่างนี้นะครับช็อตเลย นะครับ แบตก้อนนี้นะครับเป็นแบต เอ็น เอ็ม ซี เอ็น เอ็ม ซี เนี่ยมันขึ้นชื่อในเรื่องของอายุการใช้งานอยู่แล้วนะครับ เอ็น เอ็ม ซี นะครับต่างจากฟอสเฟตยังไงนะครับ ต่างก็คือแรงดันจะไม่เท่ากันนะครับฟอสเฟตจะอยู่ที่ สามจุดสอง ส่วน เอ็น เอ็ม ซี จะอยู่ที่ สามจุดเจ็ด นะครับผมลองวัดแรงดันให้ดูนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สามจุดเก้า นั่นก็คือผมชาร์จขึ้นมาแล้ว แต่ยังไม่เต็มนะครับ แบตจะเต็มอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสอง โวลต์ นะฮะ ก็อันนี้เป็นการประกอบผมประกอบเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะมาอธิบายคร่าวๆฟอสเฟตนะครับในระบบ สิบสอง เนี่ยจะใช้ทั้งหมด สี่ ลูก นะครับ แต่ว่า เอ็น เอ็ม ซี จะใช้แค่ สาม ลูกนะครับ วัดไฟรวมของฟอสเฟตเนี่ยจะขึ้น สามจุดสอง ขึ้นไปประมาณเกือบ สิบสาม โวลต์ สิบสามจุดหก โวลต์นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น เอ็น เอ็ม ซี นะครับจะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด โวลต์นะครับ สิบเอ็ดจุดแปด ชาร์จเข้าไปอยู่ประมาณ สิบสอง หน่อยๆนะฮะ แต่ว่าโวลต์แข็งครับ ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพมาก ลูกนี้อยู่ที่ ห้าสิบ แอมป์ นะครับ อยู่ที่ ห้าสิบ แอมป์ แล้วก็มีตัว Active Balance ไม่ใช่สิ ตัวนี้เป็น บี เอ็ม เอส นะครับ เป็น บี เอ็ม เอส ที่มี Active Balance ในตัวนะฮะ เป็น Active Balance ขนาด ห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น บี เอ็ม เอส นะครับ บี เอ็ม เอส น่าจะ ห้าสิบ แอมป์เลยนะครับ ตัวนี้ ก็เชื่อมต่อหมดแล้วครับ สายจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ เส้นนะครับ เส้นที่หนึ่งก็คือเส้นสีดำมาเข้าที่ขั้วลบ นะครับ อย่าง อย่างที่ผมเคย เคยสอนประกอบแบตฟอสเฟตไปแล้วนะฮะ เส้นที่สองมาเข้ากับขั้วตรงข้าม ขั้วตรงข้ามของขั้วลบนะครับ เส้นที่สามไปเข้าขั้วตรงข้ามของขั้วที่สองที่ผมต่อไปแล้วเมื่อกี้ แล้วก็ขั้วสุดท้ายเป็นขั้วบวก นะครับ แค่นี้เองนะครับในการต่อประกอบการใช้งาน ตรงนี้เขาจะเรียกว่าเป็นการอนุกรมนะครับ อนุกรมก็คือฝั่งนี้เป็นลบเป็นบวก แล้วก็เอาบวกเข้าลบ นะครับ แล้วก็อีกฝั่งตรงข้าม ฝั่งนี้เป็นบวกเข้ากับลบอีกที แล้วขั้วที่เหลือตัวนี้จะเป็นบวก นะฮะ อันนี้คือลักษณะของการประกอบ ประกอบเสร็จปุ๊บในการใช้งานเนี่ยนะครับ ตัว บี เอ็ม เอส มันจะมีอยู่สองขั้วนะครับ อันแรกจะเป็นขั้ว B ลบ แล้วก็ P ลบ B ลบก็คือเอาไปเข้าตัวแบตเตอรี่นะครับ เพื่อที่จะดึงโหลดออกมา เวลาไปใช้ก็จะเป็น P ลบ นะครับ ทีนี้ที่ที่เจอปัญหานะฮะ ในกรณีที่ บี เอ็ม เอส ตัดนะครับ คือแบตมันต่ำแล้วมันตัดแล้วเรา มันต้องการที่จะใช้งานต่อเนี่ย เราต้องปลุกมาก่อน วิธีการปลุกก็คือเอาเนี่ยครับขั้ว P ลบกับ B ลบมาช็อตกัน เอาสายไฟเส้นเล็กๆนะครับ มาช็อตกัน เพื่อที่จะปลุกขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแก้ปัญหา นะครับ ทีนี้มาดูโวลต์ขาออกนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใช้บัตรบาททองแดงออกมาเนี่ยนะครับ โวลต์อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปด ณตอนนี้นะฮะก็ใช้งานได้ครับใช้งานไปเรื่อยๆเลยตั้งต่ำตัดที่ประมาณสักสิบโวลต์ก็ยังได้นะครับหรือต่ำกว่านั้นก็ยังได้นิดนึงนะฮะตัวนี้ดึงได้เต็มที่เลยครับอ่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับแต่ก็แนะนำที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ห้าสิบแอมป์ก็ดึงสัก สี่สิบห้า แอมป์ นะครับอย่างนี้ก็ได้ นะครับโอเคนะครับอันนี้ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลให้สมาชิกหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาดูนะครับติดตามในช่องเนี่ยนะครับได้รับทราบว่าอันนี้คือแบต เอ็น เอ็ม ซี นะนะครับนิกเกิลแมงกานีสโคบอลต์นะครับก็คือมันสามารถที่จะใช้งานมี cycle ที่สูงนะครับแล้วก็ดึงใช้งานได้ได้ดี นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวรอบหน้าผมจะพามาประกอบตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะครับในระบบสิบสองนี่แหละนะครับเอาง่ายๆเลย นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับคำแนะนำไม่ใช่พูดผิดเลยเห็นไหมผมแนะนำไปเยอะนะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับถ้ามีปัญหาอะไรสงสัยก็โทรมาผมได้ครับที่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า หก หก นะครับไม่ซื้อไม่ว่าครับมาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ